ที่พัทยาเองเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกว่ามีร้านขายยาแห่งหนึ่งครับที่เวลาเข้าไปซื้อยาแล้วเนี่ยบ้างก็เจอเภสัชแต่บางทีพอเภสัชไม่อยู่มีบุคคลที่ดูแล้วเป็นชาวต่างชาติทำไมสามารถจ่ายยาได้แบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่แน่นอนครับสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเลยส่งสายไปล่อซื้อยาที่ต้องมีการจ่ายเฉพาะเภสัชเท่านั้นแล้วจับกุมได้ครับ
เข้าใจครับผมทำไมผมจับโอเคถ่ายรูปได้
แล้วคุณดูคุณดูคุณดู
ผมไม่รู้ของที่นี้
คุณดูแลที่นี่หรือเปล่าเออนั่นแหละ
ครับผม
คุณ
ตอนนี้พนักงานไม่อยู่ผมเข้ามาที่นี้อยู่ผม
คุณเป็นใคร อยู่นี่คุณเป็นใคร
ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยใช่
คุณเป็นใคร คุณทำหน้าที่อะไร
ครับผม
คุณทำหน้าที่อะไร
เจ้าคนที่นี่เลย
ใช่ไหมเจ้าของที่นี่ใช่ไหมเจ้าของที่เนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วใครเป็นคนสั่งซื้อยา
ใช่ครับผม ต้องเภสัช เภสัช
แล้วใครเป็นคนดูแล
เภสัช
อ่ะแล้วตอนนี้เภสัชอยู่ไหม
เยอะตอนนี้ไม่อยู่
ใช่แล้วแล้วคุณเป็นเจ้าของเนี่ย คุณจะไม่รู้ได้ยังไง
เอา
ภาพที่เห็นนี่คือภายหลังจากที่มีสายเนี่ยเข้าไปล่อซื้ออด้วยความเคารพก็แล้วกันว่ามันเป็นร้านขายยา
เข้าใจครับผมทำไมผมจับโอเค
ครับ
ที่ชาวบ้านเขาก็ไปซื้อยากันทั่วไปนี่แหละครับเพียงแต่ว่ายาบางประเภทย้ำนะครับว่า
ถ่ายรูป ผมไม่รู้ของที่นี้ ครับผม
จะเล็กจะน้อยมันก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน
ตอนนี้พนักงานไม่อยู่ผมเข้ามาที่นี้
คือสายเนี่ยส่งเข้าไปบอกว่าลองไปล่อซื้อยาแก้ปวดลดอักเสบยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งยาตัวเนี้ยมันต้องจ่ายเฉพาะเภสัชก็คือต้องมีการซักถามอากงอาการต่อแล้วค่อยสามารถจ่ายยาได้โดยร้านนี้เอาจริงๆทางด้านของ นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้เนี่ยทราบภายหลังคือเป็นเจ้าของร้านเพราะเจ้าตัวบอกว่าคนที่ขายยาส่วนใหญ่แล้วคือเภสัช
อืม
และเป็นเมียผมเองแต่วันนั้นเนี่ยเมียไม่อยู่
เออ อ้าว
แล้วเมียไม่อยู่พอดีพอตำรวจส่งสายเข้ามาเอาภาษาชาวบ้านก็คือมาขอซื้อยาเนี่ยเจ้าตัวก็อ้างว่า
ผมไม่รู้ของที่นี้ ครับผม ตอนนี้พนักงานไม่
ก็ไม่รู้เข้าใจว่า เป็นเจ้าของเมียเป็นเจ้าของก็เหมือนเราเป็นเจ้าของนั่นแหละ
เออ
พอสอบถามก็เลยบอกว่าใครเป็นเจ้าของที่นี่ผมเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วใครเป็นเภสัชก็เภสัชไงเมียผมครับ
อืม
แต่จังหวะนั้นคือคุณจะอ้างไม่รู้ไม่ได้เพราะยาบางประเภทมันต้องจ่ายโดยเภสัชเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะยาที่จ่ายไปเป็นยาอันตรายจากนั้นก็เลยเข้าจับกุมครับแล้วก็ตรวจสอบในห้องนี้เป็นห้องเก็บสต็อกยาครับก็ไปพบว่า ยาบางส่วนเนี่ยจะมีทั้งยาสมุนไพรยาแก้ปวดยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศแล้วก็ขึ้นชื่อแหละครับพัทยาเมืองท่องเที่ยว มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ว่าถ้าหากว่ามีร้านขายยาที่จ่ายยาโดยไม่ใช่เภสัชกรแบบนี้มันผิดกฎหมายสุดท้ายอธิบายอยู่นานครับชาวอิหร่านท่านนี้ก็รับว่าอ้าวเมื่อกี้นี้ ผมจ่ายยาแทนภรรยาซึ่งเป็นเภสัชจริงอ้าวยอมรับว่าผิดกฎหมายแต่เชื่อไหมพี่โจ
ครับ ยังไงครับ?
รับไปแบบนี้จ่ายยาไปเมื่อกี้มูลค่าไม่ถึงร้อยบาทเนี่ย
แล้วโดนปรับ
สี่ข้อหานะครับ
โอ้โฮ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือสิทธิ์คือคุณไม่ได้ขอจดทะเบียนมาทำงานในไทยสองครับคุณผลิตขายหรือนำเข้ายาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่เมื่อกี้เราบอกไปมีทั้งยาสมุนไพรยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศสามก็คือว่าจ่ายยาแทนผู้ประกอบวิชาชีพ สี่ นี่ครับขายยาบางส่วนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนฮะ
ครับ
เจอไปสี่ข้อหาแบบนี้เลย
จุกเลย
จุกเลยจริงๆ
แต่เอาจริงอ่ะกฎระเบียบนะกฎกติกามันก็ต้องมี
อืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าใครที่ภรรยาเหรอ
อืม
ภรรยาไม่อยู่เลยซวยเลยเหรอ
คือคราวหน้าอาจจะต้องบอกว่าอ๋อขายยาไม่ได้ช่วงนี้
เออ
เมียไม่อยู่
จะได้จบปัญหา
ครับ
รอคนที่สามารถขายยาได้มาทำหน้าที่แทนเอาจริงๆก็ถ้ามองเป็นเจตนาก็คือเพื่อความปลอดภัยของคนที่มาซื้อยาแล้วจริงยาบ้านเรามันซื้อง่าย
อืม ก็จริงครับ
ใช่ไหมครับมันอาจจะต้องไปวางกฎกติกาให้มัน
อืม
รัดกุมมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ก็จริง
กับการซื้อยาในบ้านเราให้มันเหมือนต่างประเทศที่เขาค่อนข้างเข้มงวดนะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ